เอาหมดวันแล้วนะ
สวัสดีครับ
ใช่ปะ
ยินดีต้อนรับครับ The Campster
วันนี้
แล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ปูเขาปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิด
อะไรที่เราแบบว่าไม่ได้ทำแค่รอบเดียวเนี่ย กลับมาหรือว่าซ้ำเนี่ย แสดงว่ามันต้องแบบมันต้องอะไรนะ
ต้องเด็ด
อ่ะยังไงครับสองท่านวันนี้เราไปที่ไหนมาที่ไหนอย่างไรกัน
วันนี้เรามาที่เดิมนะครับผม The Campster-Kanchanaburi ครับผม
โอ้ยมาแล้วมาอีก มาแบบไม่มีเทปอื่นขั้นเลย เทปอื่นไม่เข้าไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่ใช่ เขาดีจริงเขาเลยอยากให้กลับมาแต่คราวนี้เรากลับมาแบบว่า full steam คราวที่แล้วเราก็ถ่ายเล่นๆไงแล้วคราวนี้ ก็ถ่ายเล่นๆ
เหมือนเดิมอ่าแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินอะไรกัน
ปากหม้อ
เออ
เจ๊มด
ตัวโต
คือเราอยากเอออ่ะอ่ะ
อ่ะ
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 คือคราวที่แล้วมันอร่อยไงเราเลยอยากไปกินอีก
แอลมึงถ่ายมึงแม่กูถือให้
อย่ามายุ่งผม
นี่คือครั้งหนึ่งของสภาพของพี่เอิญที่ <laughs> ในยุคหนึ่งตอนสมัยเด็กๆนะครับอ่ะเอิญน้องถามว่าตอนนี้กับตอนนั้นอันไหนนมใหญ่กว่ากัน
เปรียบเทียบหน่อยขอดูหน่อย
เทียบหน่อยนะ
โอ้ยตอนนี้ไม่มีเลย
อ๋อ
ได้เลย
อ่ะ
โอ้
นะครับ อ่ะ
เฮ้ยพอดี
เออ
สวยมาก
ไม่ดูอ่ะ
เบอร์อะไรอ่ะ
ไม่ดูอ่ะดี
เบอร์ L พี่
สวัสดีครับ พวกเราโสดต้องเที่ยว Hashtag singlemustout นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าอะไรที่เรามารอบสองการที่เรามาซ้ำเนี่ยที่จะได้รู้ว่าดีจริงหรือเปล่า
อย่างเช่นอะไรที่ชอบไปซ้
อย่างเช่นที่ไหนชอบไปซ้ำอ่ะ
วันนี้เรามากินอาหารกันครับ
ใช่
ใช่
ที่ร้านเจ๊มดปากหม้อตัวโต
ไปแผ่นนู่นเลยโลโก้
เจ๊มดปากหม้อตัวโต
พี่ต้นทำอะไร
ลองให้อ่ะฮะ
ทำอะไร
อ่ะไม่เห็นเหรอ
ไอ้ยังงั้นปิดรายการเลย
ทาใบตองนี่คือการเอาเอ่ออะไรนะ
Essential
Essential oil ทาใบตองเพื่อใบตองได้ชุ่มชื่นแฮ่
แต่หน้าดูแห้งๆนะ
นี่ไส้ที่เราชอบ
เอา ปากเต็มคำ
อร่อยเหรอ
ร้อน อร่อยอร่อยเดี๋ยวเรามีก๋วยเตี๋ยวด้วย
มันเป็นไงเมื่อกี้ไส้อะไร
ให้หวานอ่ะ เหมือนสาคูจะกินสาคูไหม
กินได้หวานกับน้ำจิ้มเนี่ยนะ
ใช่เอ้าไม่เคยกินสาคูกับน้ำจิ้มหรอ เนาะเอาเนาะเขาไม่รู้หรอก
ว่าเราใส่ผิด
เขาไม่รู้หรอกว่าเราใส่ผิด <laughs> อย่าไปบอกเขาสิ
ทำไมนะทำไมนะ
ถามพี่บอกว่าไส้หวานต้องกินกับอะไรครับเออบอกไม่เคยกินเหรอไส้หวานกินกับอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยกินกับเหมือนแบบอารมณ์แบบกุ้ยช่ายอะของข้าวอะเนี่ยบอกไม่เคยกินเหรอแล้วว่าถามเจ้าของร้านทำไมอ๋อกินกับอันนี้กับกะทิ
พี่บอลไม่ยอมบอกแต่แรก
เออ
อร่อยมันอร่อยคนละแบบ
ต้องห่อสองข้างเนาะ หมวกนี่นับไหมเอาอีกอย่างไหมหมวกนี่ถือว่า
วันนี้เรามีภารกิจนะวันนี้เรามาแนวเที่ยวแคมป์เราจึงยกตัวอย่างวิธีการใช้ชีวิตในแคมป์
แต่บอกกันนะวันนี้เรามาที่เดิมนะครับคือ The Campster-Kanchanaburi
ใช่เพราะว่าเราจะมาพิสูจน์ว่ามันดียังไงมันดีจริงปะวะคราวที่แล้วอ่ะเออเฮ้ยมาแคมป์อ่ะทักษะหนึ่งในการเข้าแคมป์มันต้องทำอาหารเป็นปกติอ่ะไม่ทำอาหารอยู่แล้วปกติซื้อกินตลอด
ซื้ออาหาร
ใช่
แต่ไม่ไม่เอาอ่ะ
มามามา
เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือก
ทีนี้เราจะแบ่งทีมกันนะครับเป็นสองทีมซึ่งพอแบ่งทีมเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะมีการจับฉลากเพื่อได้วัตถุดิบในการทำอาหารในวันนี้
โอเค
เพราะว่าเวลาเราไปแคมป์เราเลือกหาอะไรไม่ได้หรอกว่าจะมีนู่นมีนี่อ่ามันก็จะได้ตามนั้นทีนี้มันจะเป็นการแบบพิสูจน์ทักษะของพวกเราเออว่าอาหารของพวกเรานั้นมันจะเป็นยังไง
จะอร่อยมากน้อยแค่ไหน
ใช่
มันจะแดกได้ไหม
เออแหละที่ตากล้องพูดแต่ว่าเราจะมาพูดกันเองว่าของแกอร่อยของฉันอร่อยอ่ะมันดู basically ไป
ต้องมีกรรมการใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นผู้รับเคราะห์ในครั้งนี้คือเจ้าของ
เจ้าของรีสอร์ทครับ
จะเป็นคนตัดสินว่าอาหารเรากินได้ไหมครับ
มีบทลงโทษไหมของคนแพ้สมมุติว่าถ้าเจ้าของเลือกว่าจานนี้อร่อยกว่าแล้วจานที่ไม่อร่อยกว่านี่คือคนแพ้ต้องโดนอะไรไหม
โอ้ตอนนั้นคงไม่น่าโดนเราน่าจะพาพี่เขาไปโรงพยาบาล ไม่น่าจะมีเวลาลงโทษกัน
ใครแพ้โดดน้ำ
คำนี้
เอาเปล่าเอาหรือเปล่า
เอาแบบแห้งๆได้ไหม
ไม่ได้
นี่คือเกม
โอลาน้อยออกจับทีมก่อน
ทีม เอาแล้ว
เชื่อจริงๆอ่ะอุ้ยมึงเชื่ออย่างนี้ด้วยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจับวัตถุดิบกันครับไป let's go
เดี๋ยวเราจับวัตถุดิบกันก่อน
วัตถุดิบหลักเนื้อสัตว์แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นเนื่องจากว่าทีมนี้ดูอ่อนที่สุดเราจะให้ทีมของคุณเลือกจับก่อนว่าคุณจะได้วัตถุดิบหลักอะไร
เดี๋ยวรอดูคนโดดน้ำนะครับเนื้อสัตว์นะครับได้อะไร
เชฟลุ้นให้ผมด้วยนะครับ
อะไรอ่ะได้อะไรไข่อ่า
นี่นะโชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้องไข่
อ่ะจิมมี่ไป
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไม่โดนเลยนะ
ที่เล่นเก่งนะมือ
ได้ปลาหมึกได้ปลาหมึกครับ
แค่เนี้ยก็รู้สึกว่า
ชัยชนะ
ชัยชนะ
อย่าเพิ่งข่มอย่าเพิ่งข่ม
อ่ะทีนี้
คุณอาจจะได้ปลาหมึกกับผักชีก็ได้นะผักอันแรกของผม
เจ๊บอกสูงเปิดมาสูง
ที่ได้คือ
พริกเออไข่บ้าไข่บ้าอะไรใส่พริก
พี่ต้นจับ
ไข่ใส่พริกเออได้
เฮ้ย
กระเทียม
เอาเขาได้กระเทียมไปแล้ว
ได้ไรได้ไรขะนา
ความก็อายุสูง
เย้อาเชิญจ้าแย่แล้วมือพริกคะน้าไข่
อ่าใส่ดำ
เห็ด
โอ้
เอาเลือกเลือกเลือกเลยคุณจะเอาอะไรเห็ดนะไม่สามารถเปลี่ยนเห็ดได้แล้วนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะ
โอเค
ขอผักชี
เออผักชี
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
ข้าว เอาแล้วงานยุ่งแล้ว
ทีนี้ก็มาวุ่นแล้ว
มันก็เข้ากัน
เออ
ข้าวโพดหวานเออ
เออ
มามามา
น่าจะใช่
เอาไปต้ม
ผักชี
เอ
เย
อ้ โอ้
โอเคครับ
เออ
เอาละครับทีนี้เราก็ครบแล้วนะครับจากนั้นเรามาดูกันนะครับในการประกอบอาหารเราจะมีเวลาทั้งหมดเพียงแค่คนละ
สรุปแล้ว อ่า เท่าไหร่ครับมา
สิบนาที
สิบนาที
อย่างต้องออกมาแบบเป็นจานพร้อมทานได้
อ่า
เออ
เลย
อ่า
พร้อมชื่อด้วยนะ
เออ
ได้
เดี๋ยว
โอเค
คิดชื่อด้วย
เอากระเทียมยัดปากเลยเออ
คิดชื่อแล้วสิบนาทีโอเคครับผม
ใครเป็นคน
ไปดูผมจองแล้วว่า
ไม่กระทะนี้มัน มันทอดไข่สวย
ไม่ได้อ่ะ
พี่มีปลาหมึกอ่ะพี่จะเอากระทะแบบสวยๆไปทำไม
เอาได้ได้พี่เอากระทะนี้ก็ได้
เอ อ
ผมทอดให้ก็ได้ก็สุกใช่ปะ
นี่นี่สี่นาที
เราอะเราอะ
ยำไข่ดาวมันต้องสุกยำไข่ดาวมันต้องสุกชัวร์เออมึงทอดปุ๊บแล้วมึงก็เอามาหั่น
เราจะทำอะไรเมนูอะไร
อ่าได้
ใช่ไหมเออแล้วเดี๋ยวกูเตรียมวัตถุดิบ
อ่า สรุปเรายำนะอ่า
นี่แหละจบยำไข่ดาว
โอเค
นี่นะเนี่ยเนี่ยผมจับเวลาตรงนี้นะ
อ่า
อ่ะไปเริ่มเริ่ม
อ่าเริ่มไปมา
มึงใส่น้ำมันใส่น้ำมันก่อนใส่น้ำมันน้ำมันอยู่
มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหน
พี่ใช้ได้ใช่ไหมครับ
นั่นกระทะร้อนแล้วเร็ว
ได้ครับ
ไม่แล้วไม่แล้ว
เพื่อเอาขึ้นก่อน
ไม่แล้ว
เบสมึงรอดไหมเนี่ย
เป็นเออเอาเร็วๆใส่นี่เอาเลยใส่
ต่อมาพี่เอิญ
กำลังเตรียมอุปกรณ์ในการทำยำครับผม
ทำให้
นี่
ไง
ส่งได้นะ
ทีมผมชนะแน่นอนผมบอกเลย
แต่กระทะไหม้ไปแล้วนะ
เอาจริงเหรอ ไอ้เบสมึงใส่น้ำมันเยอะๆเยอะกว่านี้ไม่งั้นมันจะไม่กรอบ
เอาให้เอาเอาเอากรอบด้วยเหรอ
เอามึงกินยำไข่ดาวว่าไหนไม่กรอบเอา
อยู่บ้านผม
นี้จะมีกันไปเอาเลย เอาไฟดับไฟดับ เชฟครับไฟดับครับทำไง
เลย
ต้นขอเครื่องปรุงหน่อยครับ
เครื่องปรุงอยู่ข้างที่เอิญมึงอยากใส่อะไรใส่เลย
นี่นี่
นี่นี่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
หั่นเห็ดครับชีวิตไม่เคยหั่นเห็ดเลยแต่เดี๋ยวพี่ปูคงกินได้แหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใส่ไอ้ที่อะไรแล้วไม่ต้อง
ให้มันมีสีเขียว ถึงขั้นเป็นดูสีพักก็ได้ เรารอดแล้วเรารอด ลองมือ อุ้ยน่ากินอะมาก
อันไหนน้ำปลาครับอันไหนน้ำปลา
อีกสองนาทีอีกสองนาที
น้ำปลานี้พี่ น้ำปลานี้น้ำปลาอันนี้ใช่
น้ำปลานี่ใช่ไหม
เอานะครับถ้านับแล้วก็คือจบเลยนะจัดจานจัดอะไรยังไง หนึ่งนาทีแล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเหลืออีกสามสิบวิสุดท้ายแย่แล้ว
ไม่ได้กดดันครับมาให้กำลังใจทีมฝั่งตรงข้ามเฉยว่าผมมารู้แล้วว่าใครชนะใครแพ้
แย่แล้ ว แค่จัดจานก็ชนะกันแล้วแหละอ่ะนะครับห้าเก้าหกสิบหมดเวลา
หยุดครับโอเค
หยุดหยุดหยุดไปเลย
สวยงาม
ถือไปถือไปถือถือถือไปอย่าอย่าทำอะไรเพิ่ม
มามา
มือสั่นเชีย
หมดเวลาแล้วมึง
มือมือสั่นเชีย
ไอ้เหี้ย
ข้าวไม่มีอะไร
ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับกับการทำอาหารภายใน สิบนาที
สิบนาที
วันนี้นะครับก็ได้เกียรติพี่ปูและก็คุณเบนซ์นะคะมาชิมแล้วก็วัดผลให้การตัดสินนะครับต้องชนะ สอง เท่านั้นนะครับ
แล้วถ้าเสมอหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งเดี๋ยวไปเรียกอีกคนมาชิมอ่า
อ่
โอเคค่อยแฟ
โอเค
า
ร์หน่อย
ขออนุญาตอธิบายเมนูอธิบายเมนูก่อนนะครับ
อธิบาย
อ่า
เริ่มจาก
ขอเริ่มจากของผมนะครับอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
อ่า
เมนูนี้ชื่อว่าดาวจ๋าชิมหนูหน่อย
เพราะว่า
ใช้สูตรใหม่ซีอิ๊วแทนน้ำปลา
ใช่มั่นใจเลยว่าไม่มีใครได้เคยชิม
พม่า
ใช่
สูตรนี้
จานถัดไปของเราชื่อว่า
ตำนานปลาหมึกที่หายไปที่
ชีฉายฟง ผัดกับปลาหมึกซึ่งเป็นปลาหมึกที่เรานำเข้ามาจากเท่าไหร่นะ
อ่า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเอามาสดๆจากญี่ปุ่นเลย
ผมเห็นพี่ไปซื้อตลาดตรงนี้
มันมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละนั่นนะครับก็เดี๋ยวลองชิมนะครับเป็นการที่แบบผสมผสานระหว่างแบบเอ่อความสดและความสุกอ่าความสดและความ
เบียร์ทอดไข่แดงไข่ดาวแดงอ่า
ดมก่อนด้วย
พี่ปูอย่าไปชิมน้ำสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดมก่อน
มาชิมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เออ นัวไหม
พี่ป้อนให้ มึงพังแน่
กินกับข้าวมันจะกินได้
อ่ะขอบคุณครับ
เอาใส่ข้าวเยอะใช่มึงทีนี้เอาทีสอง
อร่อย
ไม่ไม่ไม่พี่ปูพี่ปู
ไม่แย่
ไม่แย่
ไข่ดาวกับน้ำปลาถ้าทุกคนคิดภาพไม่ออกก็คือจะเป็นลองคิดข้าวข้าวสวยร้อนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พี่คำใหญ่ไหม นี่ไงชิ้นนึง
อ่า
มีไข่ดาว
เออ
และราดน้ำปลาออกเปรี้ยวๆหน่อยนะพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอน้ำหน่อยนึง
มันแค่เค็มมันต้องกินกับข้าว
ก็ ปูเคลียร์ปากก่อนเคลียร์ปากเหมือนบทลงโทษเลยกินของพวกมึงเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาอย่าตัด
เฮ้ยมันได้อยู่
เอาพี่ปูช้อนนี้
มันไม่ได้ขนาดนั้น
เออ
นี่ต้องให้โดนในนี้สิเบน
กินปลาหมึกครับ
ปลาหมึก
อุ้ยมีอันที่สอง
ถ้ารสจัดอะ
หมึกมันแข็งไปนะคิดดีๆ
อาคะแนนความสะอาดของอาหารหน้าตารสชาติแค่นี้พอ
ขยี้เลย อ่ะหน้าตาเลือกจานไหน
อ่ะหน้าตาครับ
เย้ สองยัง
ไม่เป็นไรก็แค่นำไปก่อน
โอเคโอเคความสะอาดครับ
สองศูนย์สองศูนย์
สกปรกดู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 
ปูคนทางบ้านจะเห็นเลยนะว่าเป็นเรื่องของเคสนะที่พี่ปูเลือกผิดถ้าเป็นปูบอกอันไหนสะอาดอ่ะทางบ้านตัดสินนะ
อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล
ใช่
เออ
เออ
อยู่ที่ความชอบ
เราจะ เนี่ย
อ้าว
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วตัดสินตัดสินข้อสุดท้ายแล้วความอร่อย
จิ้มเลย อร่อยไม่ได้ทั้งสอง
แต่เราชนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่ปูครับช่วยสรุปให้หน่อยครับสมมติเวลาไปแคมปิ้งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยการทำกิจกรรมแบบว่าพวกทำอาหารเนี่ยมันอยู่ในส่วนหนึ่งของเวลาไปเที่ยวแคมป์ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าเหมือนเหมือนที่บอกครับที่นี่เราร้านอาหารให้โดยที่แบบว่า
อืมโดยที่ไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรแบบนี้โดยทำเอง
ใช่ไม่ต้องเสียอะไรแบบนี้เพราะเรามีเชฟของเรามีทั้งเชฟไทยแล้วก็เชฟอาหารยุโรปแล้วก็เรามีบาร์บีคิวหรือว่าถ้าบาร์บีคิวเนี่ยลูกค้าอยากจะปิ้งเองเราก็เตรียมไว้ให้
ที่ The Campster ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยเป็น signature ที่ควรจะต้องสั่งมีอะไรบ้างครับถ้าอาหาร
โอเค ขาหมูเยอรมัน
อ่าโอเค
อืม
อันนี้เด็ดเอ่อครั้งที่เราทำไปแล้วก็คือแกงเขียวหวานโรตี
อ่า
อืม
อ่า
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริง
ทานไปแล้ว
แล้วก็หมูกระทะ
เออ
หมูกระทะที่นี่เด็ดครับหมูกระทะที่นี่เด็ดสามอย่างเนี้ยไม่ควรพลาด
เตรียมค่ะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวตัดภาพไปดูคนถูกทำโทษกันครับเย้ วันนี้นะครับเออผมไม่ใช่ทีวีไดเรกผมไม่ใช่ทีวีไดเรกผมไม่เคยขายรายการอะไรตอนเช้าเลยแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนพูดเร็วแล้วมานั่งเรื่องขายเลยนะครับในเรื่องของ ad เวลานะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นวันนี้ผมพิสูจน์จริงๆเลยนี่วันนี้นะครับน้องเขาใส่มาเพราะอะไรและนี่ก็คือเคิร์ฟอ่ะ
อ่ายังไง ยังไง อ่า แต่ยังพูดเร็วอยู่ เออ ฝั่งโน้น
อ่ะ
เรามาดูกันเลยวัดผลกันเลยนะครับดูนะครับอันนี้อ่ะหมุนหมุนรอบตัวความย้วยอยู่กักกักคึกเงี้ยโหเชฟ
ไม่มีครับดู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 
นี่แน่นแน่นแน่นตับแน่นตับแน่นตับเห็นไหมครับนี่แต่นี่เขา
ดูดูอ่า
warranty นี่ของเขาอ่ะมันสามารถแบบอุ้ยเฮ้ยมันมีฟังก์ชันเออ ดียี่ห้ออะไรขายต่อตัวเท่าไหร่
เคิร์ฟครับตัวละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทอ่าขอบคุณพี่ต้นมากครับ <laughs> พอแล้วไหมทำโทษกัน
มา
หลุดหรือตลกนะ
เข้ารูปเลยขึ้นมาเข้ารูปเลย
อ๋อเข้ารูปอ่า
นี่ต้องจัดทรงอย่างนี้ต้องจัดทรงลำบาก
บากแล้วเห็นไหม เบเบอร์สปาเกเล่มานะครับ
มัน
นี่นะ
นอนตายไปหมดเลยนะครับ
นี่ต้องเข้าทรงอย่างนี้นี่
นี่เออเออ
เขาบอกห้องนี้ดีมาก
ดียังไงพี่
โอ๊ยนี่ไง เดินมุก
จริงเหรอ
ไม่โดน
ไม่โดน
เชื่อ
พี่เชื่อจริง
ป่าไปไปดูห้องครับ
ไปดูห้องกันดีกว่าครับนี่
อันนี้เป็นห้องน้ำ
ใช่แล้วก็จะมีสองห้องนอนฝั่งนี้กับฝั่งนี้เปิดฝั่งนู้นก่อนได้อ่ะฝั่งนี้ก่อน
ไปดูห้องไหนก่อนพี่เอิญดูห้องนี้กันก่อนครับโอ้โหมืดเลยครับไฟไม่ได้เปิด
ไม่ใช่
เตียงเดียว
เตียงเดี่ยวนอนได้สองคน
นี่มีแอร์มีทีวีมีตู้เย็น
เป็น feel แบบ ก็นอนได้สองคนสบายๆเลยนะพี่
นี่จะเห็นว่ากว้างมากครับผมห้องนี้ก็นุ่มเหมือนกันเตียงอ่ะนุ่มไหม
ก็คือห้องฝั่งนี้จะเปิดม่านได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ฝั่งนี้จะติดจะมองออกไปจะเห็นเป็นแม่น้ำแควน้อย
ไปเดี๋ยวเราไปชมรถบ้านดีกว่า
ได้
เออ
เอออันนี้
ผมอยากดู เราทุกคนมาดูรถบ้านกันดีกว่าอ่า
นะ
โอ้กว้างอยู่นะ
อ่า
คือมันมีพวกสิ่งอำนวยความสะดวกหมดทุกอย่างเหมือนบ้านที่เราอยู่นะฮะย่อมาเป็นรถแล้วก็มาอยู่ในบรรยากาศดี
ยอมเป็นรถ ที่ที่มันแบบว่าดีติดธรรมชาติจริงๆคือตื่นมาก็แบบเจอน้ำเลยอ่ะ
ธรรมชาติ เออ ใช่นอนได้กี่คนอ่ะ
อันนี้นอนได้สองคนครับ
สองคน
ใช่ครับแล้วก็
เตียงเตียงสปริงไหม
มีทีวี สปริงดี
เตียงนุ่มไหม เก็บเสียงป่ะ
ฮะ
เก็บเสียงป่ะ
โอ้โห แล้วแต่คนใช้เลย
อ๋อ
เออ
อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูบ้านเต็นท์หลังนี้กันครับ ที่จิมมี่นอนเมื่อคืน ก็คือหลังนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ตอนอาบน้ำนี่เป็นไง
ดีดีคือก็มีเครื่องทำน้ำร้อนทุกหลังทุกห้องปกติ ที่เนี่ย location ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันติดธรรมชาติใช่ปะแล้วด้วยห้องนอนของเรา มันจะเป็นแบบ feel เต็นท์ feel อะไรอย่างเงี้ยโดมสิ่งที่ผมคิดไว้ตอนแรกก็คือมันจะมีสัตว์อ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงว่าที่ผมนอนมาแทบไม่มีเลย คือแบบเออก็ Amazing จริงๆครับ
เอาละครับนะ เอาอีกแล้ว
อ้าว
เอาละครับตลอดอ่ะ
<laughs> เอาละครับ
เอาละครับ วันนี้สำหรับทริปกาญจนะ
เอาละครับเอาละครับ
กาญจนบุรี
ทริปนี้ที่กาญจนบุรีสองวันหนึ่งคืนของเราก็มาถึงปลายทางของเราแล้ว
ยังไง อืม
ตอนนี้ก็มาแวะคาเฟ่ชิลๆกันก่อนกลับเข้ากรุงเทพกันครับ
เออ
ใช่
เออ รีวิวหน่อยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสำหรับทริปนี้สำหรับที่จะแนะนำให้คนมาเที่ยวกาญจนบุรี
พี่เบสกันเลย
สามคำเลย
ว่า
ต้องมานะ
เออ
เนี่ยส่งมาซะ
อ่ะเชิญ
นี่เป็นการมากาญจนบุรีครั้งที่สองนะครับ ก็คือครั้งแรกก็มาที่เดิม
อืม
The Campster รอบนี้เรามาย้ำเพราะจะบอกทุกคนจะบอกคนดูว่าที่
อ่า
ดีจริง
กาญจนบุรีดีจริงครับ แล้วก็ The Campster ดีจริง แล้วก็มีคาเฟ่ให้เลือกมากมายเลย
เฮ้ย อันนี้ก็ต้องรีวิวจริง เพราะว่ารู้สึกแบบตอนแรกอะตั้งใจจะไปอีกร้านนึง แ
เออ
ใช่
ต่พอเห็นร้านนี้แล้วพอเข้ามาแล้วก็แบบไม่มีคนด้วย แต่ว่าเก๋มากคุณ เดี๋ยวพอหลังจากเทปนี้ออกไปเชื่อว่าคนแน่นแน่นอนนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเราจะเที่ยวไปทางทะเลอะไรกันส่วนใหญ่เนาะ คือถ้าไปทะเลตอนหน้าฝนมันก็จะเออ
มันคลึมนะมันคลึม
เออ มันครึมๆเนอะ แต่ว่าพอมันมาทางมาเที่ยวทางแบบกาญจนบุรีหรือหรือ
อ่า
feel ต้นไม้เยอะๆ ผมรู้สึกว่าต้นไม้มันเขียวดีนะ ในหน้าของหน้าฝน แล้วก็พอไปนอนแคมป์นอนอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกแบบสบายอ่ะ สบายกับอากาศครับ
จริง
คือคือฝนมัน support อ่ะหมายความว่า
มันรู้สึกแบบนอนกับธรรมชาติจริงๆ เวลามีฝนตกแล้วมี
จริง
เออ
แบบต้นไม้เยอะๆอย่าง
ใช่
ได้ชาร์จแบต
เงี้ย
โอเคยังไงก็เอ่อฝากติดตามกันด้วยนะครับ
จังเลย
รายการโสดต้องเที่ยว
โสดต้องเที่ยวนะครับตอนนี้เราก็แบบว่า
อ่า
เออ ได้กลับมาถ่ายกันเรื่อยๆแล้วนะครับ
ได้กลับ ใช่
ฝากดูเอ็นด้วยนะครับผม
เอ็นดูเออ
อ๋อ
ดีนะผู้ช่วย
ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้
อืม
วันนี้ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้า
ใช่ บาย
บ๊ายบุ
ครับผม
บ๊าย
ย
คนโสดเที่ยวได้คนมี
บาย
อ่า
คู่เที่ยวดีครับ
เอ
เอ
ผม
อ
อ
แล้วเจอกัน
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเจอกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย โสดต้องเที่ยวไงก็แบบประชดชีวิตไง
ชีวิตไง
ลองให้จบลองให้จบ
อยากจะ
ไป
เออ
เที่ยวไงก็แบบประชดชีวิตไง อยากจะล้างอาถรรพ์ในใจ
อ่าไปอืม
เพื่อได้พบใครที่เจอระหว่างทางก็โสดต้องเที่ยวไปให้สุดในแบบไม่เหมือนใคร
ถ่ายคลิปเล่นแบบเล่นแบบไอ้นี่การถือไม้จับมากดที่อยู่กับพื้น
เพื่อดวงชะตาที่ใครกำหนดไว้จะเปลี่ยนความเหงาที่มีในใจสักที
พี่หนีไปเลย
สองสามโอเค
ต่อไปจิมมี่
มาเปลี่ยนความเหงาที่มีในใจสักที
มองใครมองได้บ้าง
เดี๋ยวเชีย
หนึ่งสอง
ถ่ายยังถ่ายภาพนิ่งป่ะ
หนึ่งสองสาม